สวัสดีจ้า สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน นี่เป็นผลการออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย ปกติประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รางวัลเลขสองตัวล่างเลขที่ออก หนึ่งสาม หนึ่งสาม รางวัลเลขห้าตัวล่างเลขที่ออก เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม เก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม รางวัลเลขสองตัวบนเลขที่ออก สองสอง สองสอง รางวัลเลขสามตัวบนเลขที่ออก ศูนย์สองสอง ศูนย์สองสอง รางวัลเลขห้าตัวบนเลขที่ออก ห้าเจ็ดศูนย์สองสอง ห้าเจ็ดศูนย์สองสอง นี่ก็เป็นผลออกรางวัลหวยฮานอยฮานอย ปกติประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย ปกติได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับตะไคร้กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีในฮานอย วี ไอ พี สำหรับครั้งนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า